แม่แจ๊ค เดี๋ยวแม่แจ๊คไปทำงานแม่แจ๊คเอาลูกอมช็อกโกแลตไปนะ แม่แจ๊คอยากกินหมดนะ เหลือแบ่งให้น้องมั่ง น้องอุตส่าห์จะกินด้วย แต่แม่กินหมดเลยอ่ะมันมืดอ่ะ มืดมืดอ่ะแม่กินหมดเลยอ่ะ ตอนหนูไปส่งแม่แม่กินหมดเลยไม่เหลือให้หนูกินเลยอ่ะหนูต้องมากินที่บ้าน นี่เดี๋ยวหนูมานะหนูไปเอาลูกอม แม่ชอบอมรสโซดา แต่มันอยู่ไหน เฮ้ย นี่มันถุงเท้า ใครมา นี่ค่ะหนูมาแล้ว นี่ค่ะหนูเอาลูกอมรสโซดามาให้แม่ งั้นสลับกัน เออ ไปไหนแล้ว ฮะ ว่าอย่างนี้แล้วไม่ มันสกปรกไหม ไม่สกปรกเหรอ